ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวิน รวิวงศ์ค่ะ ในฐานะผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ท่านได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงโลโก้ใหม่ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชนะคะ โดยบอกว่าได้เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรีแบรนด์องค์กรนะคะ ที่เปลี่ยนทั้งโลโก้แล้วก็ ดี เอ็น เอ ของอพวช และจะเป็นการขยายกลุ่มเป้าหมายค่ะ ที่เน้นกลุ่มครอบครัว กลุ่มผู้ใหญ่รวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น เรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวิน รวิวงศ์นะคะ ท่านผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติท่านได้กล่าวถึงประเด็นนี้เอาไว้ค่ะ
โลโก้ใหม่อันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการรีแบรนด์องค์กรนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวโลโก้เท่านั้น แต่อยากจะบอกว่าทางอพวชเนี่ย ได้มีการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา คือแต่เดิมเนี่ยเราก็มักจะมองกันว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆและเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นแต่กลุ่มเด็ก นะครับเด็กมาเป็นโรงเรียนนะครับกลุ่มกิจกรรมอะไรต่างๆสำหรับเด็ก แต่ตอนนี้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเรารีแบรนด์ไปนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะขยายมากขึ้นนะครับเป็นกลุ่มครอบครัว เป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะหมายรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรีแบรนด์ของเราในครั้งนี้รวมถึงการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ของเราในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะบอกกับสังคมว่าเรากำลังจะก้าวสู่การเป็นดินแดนแห่งการค้นพบความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์สำหรับคนทุกๆคน
นอกจากนี้นะคะท่านยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าสำหรับการรีแบรนด์ในครั้งนี้ค่ะ อพวช ก็มุ่งมั่นที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แล้วก็หวังอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสนุกสนานนะคะได้รับแรงบันดาลใจกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น โดยอพวช ก็ตั้งเป้านะคะว่าจะก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสาม แบบมั่นคง เพื่อมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย ผ่านความรู้ความเชี่ยวชาญ และจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะมีโอกาสสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ทั้งที่อพวช คลอง ห้า ปทุมธานี รวมไปถึงจัตุรัสวิทยาศาสตร์ภูมิภาค แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างงานคาราวานวิทยาศาสตร์ ที่พร้อมจะกระจายความรู้ไปสู่เยาวชน แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศค่ะรวมทั้งยังเป็นการสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของทางอพวช นะคะ ที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ความตระหนักรู้ พร้อมกับการส่งเสริมให้เกิดการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ แล้วก็ร่วมกันแบ่งปันในสังคมไทยค่ะ